เหรียญ5บาทบางเหรียญเราต้องดูดีๆก่อนใช้นะครับราคาอาจจะซื้อขายได้ถึงหลายพันบาทเลยนะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ5บาทที่มี FC จากจังหวัดกระบี่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับส่งมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ รหัสไปรษณีย์81130นะครับส่งมาขายกับผมนะครับผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ84130โอเคนะครับเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ ช่อง YouTube Saranrom Coin FC เช่นเดียวกันนะครับรับซื้อเหรียญคลิปนี้เป็นเหรียญที่มีการส่งมาขายมาแกะเหรียญดูกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับกล่องยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องสักหน่อยนะครับ คือการที่จะขายเหรียญนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับไม่ยากไม่ง่าย แค่เพียงท่านมีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อเท่านั้นนะครับคือการขายเหรียญอ่ะการซื้อเหรียญของผมนะครับก็คือผมจะทำคลิปอธิบายไว้ว่าเหรียญแบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับท่านก็สามารถดูคลิปฟังคำอธิบายดูตัวอย่างเหรียญจริงๆได้ว่ารับซื้อเหรียญอะไรปีพศอะไรนะครับพอเกิด มีเหรียญนะครับตรงตามที่ผมรับซื้อก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับถ่ายรูป ชัดๆส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูแล้วก็ผมจะประเมินราคาให้นะครับพอผมตรวจเช็ครูปดูแล้วโอเค เป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อผมก็จะประเมินราคาที่ผมสามารถรับซื้อได้นะครับรับซื้อไปไหนผมซื้อไปซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขายแล้วก็ส่งต่อให้กับนักสะสมถ้าเกิดว่าเหรียญ ผมสามารถซื้อแล้วขายได้ผมก็ซื้อนะครับอันนี้ส่งเหรียญมาขายไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่แกะจากกล่องนะครับเดี๋ยวมาเช็คดูกันส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารกรุงไทยนะครับของคุณพี่ท่านนี้จากจังหวัดกระบี่นะครับ การขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับบางคน ไปดูคลิปจากเพจมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับคือเพจ ที่รับซื้อเหรียญนะครับมีทั้งเพจจริงแล้วก็เพจหลอกนะครับเราต้องดูนะครับเหมือนกับ มันมีอยู่ทั่วไปทุกวงการนะครับคนดีคนไม่ดีคนที่หลอกคนที่ไม่หลอกคนที่ซื้อจริงหรือว่ามิจฉาชีพมันมีทุกวงการนะครับอยู่ที่เราจะสามารถแยกแยะ ได้หรือเปล่านะครับถ้าเราแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนของจริงอันไหนซื้อจริงนะครับเราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแต่ถ้าเราแยกออกนะครับนี่ก็จะสามารถส่งเหรียญมาขายได้แบบนี้นะครับเป็นเหรียญ5บาทที่ สามารถพบเจอได้จริงๆนะครับอันนี้พี่เขาน่าจะเป็นนักสะสมนะครับ ดูจากการเก็บเหรียญนะครับมีเหรียญอะไรบ้าง อันนี้ปี46นะครับมีราคาด้วยนะครับ <coughs> มีราคาด้วยอันนี้น่าจะซื้อไว้ตอนช่วงที่ราคาแพงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่5ปี46นะครับ1เหรียญ เดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ น่าจะเป็นนักสะสมนะครับ พี่เขาน่าจะเป็น นักสะสม แล้วก็ต้องการที่ จะขายเหรียญนะครับ คือเหรียญอ่ะ ขายได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกปีพศไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ เหรียญที่ขายได้ก็จะเป็นเหรียญ เอาพูดถึงเหรียญ5บาทแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเหรียญ5บาทที่ขายได้ก็จะมีปี 46 แล้วก็ปี 40 2 ปีพศนี้นะครับ อันนี้พี่เขาก็ส่งปี 46 กับปี 40 มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ปี 46 นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน คือราคารับซื้อ แต่ละช่วงจะไม่เท่ากันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรับซื้อเหรียญละ 500 นะครับ พอราคาในกลุ่มซื้อขายปรับลดลง <coughs> ผมก็จำเป็นต้องปรับราคาลดลงนะครับ ผมเคยซื้อ 500 เคยซื้อ 400 เคยซื้อ 300 แล้วก็ช่วงเนี้ยจะซื้ออยู่ที่ประมาณ 200ถึง300 บาทนะครับ ก็ราคามันมีขึ้นมีลงนะครับ อยู่ที่ช่วงเวลานะครับ ตลาดหรือว่ากลุ่มซื้อขายจะเป็นตัวกำหนดราคานะครับ นี่นะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้หรือว่าอยู่ในธุรกิจเหรียญที่ เจอเหรียญบ่อยๆ มีเหรียญเยอะๆนะครับ ร้านค้าร้านขายของชำนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ ปี 46 นะครับ 1 2 1 2 3 4 5 6 นะครับ นี่นะครับ เน้นรับซื้อแค่ปี 46 แล้วก็ปี 40 นะครับ อันนี้ปี 46 6 เหรียญนะครับ แล้วก็ เหรียญนี้เป็นปี 40 นะครับ 2540 นะครับ เดี๋ยวต้องตรวจเช็ค สักหน่อยนะครับ เหรียญ5บาทปี 40 เนี่ยเป็นเหรียญที่มีการดัดแปลงกันเยอะนะครับ มีหลาย ๆ ท่านส่งมาให้ผมดูนะครับ บางทีก็ท่านอาจจะไม่ได้แบบ เป็นคนทำนะครับ อาจจะได้มาโดยบังเอิญ แต่ว่าเป็นเหรียญที่มีการดัดแปลงนะครับ การดัดแปลงคืออะไรนะครับ ก็คือการเอาเหรียญ ประมาณว่าเอาเหรียญ5บาท เนี่ยเอาเหรียญ5บาทปี 50 นะครับ 50 มันจะคล้ายๆกับ 40 นะครับ แล้วก็เอามาเจียแต่งตรงหัวเลข 5 ออกนะครับ ให้ดูคล้ายเป็นเหรียญ5บาทปี 40 แต่ว่าคือเหรียญแต่ละปีพศ บล็อกนะครับ ไม่ได้ใช้บล็อกตัวเดียวกันนะครับ มีจุดสังเกต มีตำหนิหลายๆจุดนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ คือจะมีรูปแบบเฉพาะปีนี้ ปี 40 ก็จะมีความพิเศษจุดสังเกตของบล็อกปี 40 นะครับ ปี 50 ก็จะมีตำหนิจุดสังเกตของปี 50 นะครับ เอามาดัดแปลงคือมันถ้าคนที่ศึกษาหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเหรียญนะเขาจะดูออกนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะดูไม่ออกอาจจะดูว่าอ๋อเนี่ยส่งปี เอาปี 50 ไปเจียหัวตรงนี้แล้วส่งมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะหลอกได้นะครับ คือจุดสังเกตมันมีหลายจุดนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มี FC จากจังหวัดกระบี่ส่งมาขายนะครับ ส่งมาทั้งหมด 7 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทปี 46 6 เหรียญนะครับ นี่นะครับผมรับซื้อแค่ปี 46 แล้วก็ปี 40 นะครับ ปี 40 อีก 1 เหรียญนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่สามารถพบเจอได้จริง ๆ แล้วก็ขายได้จริง ๆ นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ทุกปีพศนะครับที่จะขายได้นะครับ ขายได้แค่บางปีพศเท่านั้น ตัวอย่างเหรียญ5 บาทก็คือปี 40 แล้วก็ปี 46 นะครับ ปี 46 รับซื้อหลักร้อยนะครับ ปี 40 รับซื้อหลักพันบาทนะครับ